ผู้ใหญ่บ้านครับมารับธูปไปแจกชาวบ้านครับ ทุกคนให้คนละดอกที่เหลือก็ถือไว้ครับ จะได้บูชาเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์แล้วก็ถวายเครื่องสังเวยนะครับ
ข้าพเจ้าขอยกรประนดทศนะประนดนอนพร้อมกายวจีจิตประดิษฐ์เบญจางอยู่คนละหัตทางชุลีกรบวรวิจิตรกระพรมแทนโกสุมถูกเทียนมหาสกการะชาสุคนทรวิจิตรผู้ชิดในบงบาทชิเนนทรนาไตรภพขอเคารพเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ผู้เรืองฤทธิ์สถิตยังทวาทสราศีมีอาทิเทพทินกรทรงอาภรณ์โสภาคปัตนาเรื่องจำรัดตะเลิงลังรัตนะพาหาดไกรสอนราธิคำรนทยานหนเหินเวหาดดาดไปโดยเทพบริพารสถิตอีสานทิสาดล อีกสถิธรเทวบุตรทรงพิสุทธิ์อลังการมุกดาหารไพจิตรสถิตตรงแผ่นพยองแน่นนองเทวบริพารในสถานทิศบุรพา อีกเทพพยดาอังคารทรงวลังการผ่องสีล้วนมณีเบทายมาตะเลิงอาทิตย์เกสรสลอนโดยเทพบริพารสถิตสถานทิศอาคเน หนึ่งมเหสวนเทวบุตรนามพระพุทธอีกองค์ทรงสัพพรโสภิตขจิตประโดยมรกตทรงโคจสารสเวทยานผ่องบริพารแน่นอกนิฐะทิศทักษิณสำนักเนา หนึ่งพระเสาทรงเดชเนรมิตประเภทนิพาพรแสงอรชรงามตระศักทรงพยัคฆ์ห้าวหึกอาทึกโดยเทพบริพารสถิตสถานทิศหรดี หนึ่งเทพพฤหัสบดีทรงโสภีอาภรณ์พิษไพฑูรย์รัตนเรืองรองเยื่องหยาดดาดไปด้วยเทพบริพารดำรงสถานเบื้องปัจฉิมทิศ อีกเทวริตราหูสุรเรศทรงมหิทธิเดชจบขจร พันนกังสาพรอลังการเลอเมฆาเป็นอาจยังครุฑราชพาหนะ โจจนะเทพบริพารล้วนห้าวหาญเป็นสง่าผิดกว่าเทพพยดาทุกองค์ดำรงทิศพายัคสถาน อีกนามขานสุกรเทเวศอาภรณ์พิเศษเทียนอมรรัตน์พระไพประพัฒสอนโอภาสทรงอุสุภราชลักษณวานบริพารล้วนเทเวศสถิตประเทศทิศอุดร อีกอมรนามพระเกศเรืองฤทธิเดชยิ่งยงทรงวราภรณ์ภูสิทธิ์พิจิตรพันวันโนภาสอาสนวาสุกรีนามมีเทพบริพารสถิตสถานมัธยมภาคหลากหลากเทวสมยาดุจพรณามาแล้วไซ ได้พร้อมคณะอมรขันธ์ขออัญเชิญเทพทุกอาจทุกองค์จงเสด็จด้วยทิพยลีลาศสู่บัญญัตราอาจมณฑลมงคลคฤหพิธีเชิญรับเทวพลีวรามิตรสักการกิจบวงสรวงขอปวงเทพจงยินดีอเนกมีสัพพการธูปเทียนมานสุคนธชาติขออาราธนาถวยเทวาเสด็จมาจำนง รับยังเครื่องสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ของพวกข้าพระพุทธเจ้านำโดยคุณชัยพลหรือว่าลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยคณะ ยูทูบเบอร์และคณะทีมงานผู้ปฏิบัติงานดำเนินงานชาวบ้านเดือก็ดีชาวบ้านเดือหมู่สี่ตำบลจุมพลอำเภอวิสัยจังหวัดหนองคายและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตร่วมสร้างสรรค์ในวันนี้ทุกท่านทุกคนก็ดี เพื่อความเป็นสิริมงคลของงานนี้ขอเทพไทยเทวาจงเสด็จมารับเอาเครื่องสักการะบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายด้วยความเคารพ สูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนังปิมตุรสังปริพุนชันโตเตเทวาสัทธาโสธีภวันตุโว คัจฉามิพุทธรัตนังปะชานันจะคุณากรังคัจฉามิธรรมรัตนังสัตตานันจะนิยานิกังคัจฉามิสังฆรัตนังชนานันจะปะภะครังปุริมติสังทัตระโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาจันโทเทวาสุริโยจะเทวสุโตจะมาตลิอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวะอรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะอิทิมันโตชุติมันโตอาคันตวาชนาสภายะธาสุขังภลิกัมมังรักขันตุวะมหาเทวาติ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพสิทธิภวันตุโว ของลั่นเก้าครั้งครับ โอกาสนี้ครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ พระสงฆ์ทั้งหมดนะครับ